สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทจากร้าน Thailand Outdoors นะครับ ทั้งช็อปออนไลน์ ทั้งร้านหน้าร้านที่ walk in เข้าไปนะครับ แล้วก็รีวิวนี้สนับสนุนโดยร้าน Thailand Outdoor นะครับ ผมยืมร้าน Thailand Outdoor มารีวิวนะครับ นี่คือ Leatherman Wingman Stainless Steel Nylon Box นะครับ เป็นเวอร์ชันเป็นกล่อง มันจะมีเวอร์ชันที่เป็นแพ็คใสๆด้วยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ของแท้นะครับ แล้วก็ถ้าซื้อผ่านร้าน Thailand Outdoor เนี่ยของแท้แน่นอน ใหม่ด้วยนะครับ อาจจะมีแบบรุ่นที่เป็นสีอื่นๆต่างๆด้วยนะครับ นี่คือมีชื่อรุ่นว่า Wingman นะครับ Stainless Steel Nylon Sheath Nylon Sheath Made in ยู เอส เอ นะครับ กล่องเป็นกล่องสไลด์แบบนี้ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวโชว์ที่ร้านนะครับ ผมก็ไม่ทราบ เพราะว่าเขาอาจจะมีแบบในสต็อกอะไรเงี้ย ผมก็ยืมมารีวิว ในนี้จะเป็นคู่มือแนะนำการใช้งานนะครับ การดูแล แล้วก็เขาจะมีเป็นแผนผังเครื่องมือต่างๆ พร้อมคำอธิบายในการใช้งานนะครับ ว่าอะไรคืออะไรนะ ไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวด้วยนะ มีหลายรุ่นเลยนะครับ นี่นะครับ มี Signal มีอะไร มีมาหมดเลยนะครับ รุ่นดังๆ รุ่นยอดฮิตอะไรทั้งหลาย กล่องแพ็กเกจก็ไอแบบนี้ก็จะเป็นแบบ box package นะครับ แล้วก็จะมีเป็นเวอร์ชันที่เป็น blister pack ใสๆนะครับ อันนี้จะเป็นซองพกพานะครับ เป็นไนลอน ballistic ก็คือทำด้วย Cordura นะครับ มียืดๆ ฝาปิดเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ ซองทำในจีน ป้องกันตัวอุปกรณ์ บาดเบียดกระแทกตกขูดขีดนะครับ ของในกระเป๋า แล้วก็ทำให้พกพาง่าย เพราะว่าร้อยเข็มขัดติดไว้ที่ข้างเอว หรือว่าที่กระเป๋า work ได้เลยนะครับ ตัวคีมมาในถาดนะครับ เรามาดูกันที่เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เลย หน้าตาคล้ายๆ Sidekick เลยนะครับ ผมมี Sidekick เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดู ผมจะชั่งแค่ตัวอุปกรณ์นะครับ ซองผมไม่ชั่งด้วยนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัมนะครับ เบากว่า Curl อีกนะ Leatherman Curl นี่หนัก สองร้อย กรัมนะครับ ตัวนี้เบากว่าอีก ทั้งที่จริงๆดูน่าจะหนักกว่านะครับ โครงสร้างหลักๆทั้งหมดเลยตัวนี้ผลิตด้วย Stainless Steel สีเงินซาตินนะครับ ซึ่งผมยังไม่ทราบว่าปัจจุบันตอนนี้ Wingman มันมีเวอร์ชันตัวสีดำมาหรือยัง หรือว่าเป็นเวอร์ชันสีสีหรือยังนะครับ ไม่ทราบ ไม่รู้ด้วยว่าจะผลิตไปอีกนานแค่ไหนนะครับ ตัวโครงสร้างด้ามเนี่ยจะเห็นว่ามีลักษณะคือมีการปั๊มนะครับ Leatherman Wingman ไว้ แล้วก็ตัวนี้ผลิตด้วยเทคโนโลยีก็คือใช้เครื่องสแตมป์นะครับ คือกดลงไปให้เป็นรูเจาะช่องนะครับ เพื่อลดน้ำหนัก ส่วนตัวของ Wingman นี่จะมีคลิปติดตั้งมาแล้วนะครับ ตรงนี้สามารถจะเหน็บแบบเหมือนเป็นพกมีดได้เลย โดยที่ไม่ต้องพกซองก็ได้ ซึ่งสะดวกดีแล้วผมก็ชอบแบบนี้มากๆนะครับสำหรับบางรุ่นเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการติดตั้งคลิปเพิ่มหรือใช้สกรูล็อกเข้าไป แต่ตัวนี้ติดตั้งมาพร้อมใช้งานเลยนะครับ Leatherman ส่วนเครื่องมือของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีการใช้งานคือด้านนอกและด้านใน โดยด้านนอกนะครับ เมื่อมีมีดหรือว่าตัวอุปกรณ์พับอยู่เนี่ยสามารถจะเปิดได้ด้วยการจับฝั่งที่เป็นคลิปนี้หันเข้าไปที่ฝ่ามือแบบนี้สำหรับคนถนัดขวา แล้วก็ดันตรงรูตรงนี้นะครับ เปิดออกมาเราจะเจอกับตัวมีดหลัก ซึ่งมีดนี้จะมาในลักษณะมีดปลายแหลมแบบ reverse tanto นะครับ ปลายอย่างนี้แล้วเป็น reverse tanto บางคนเรียกว่า Wharncliffe ก็คือเป็นมีดที่เหมาะกับการใช้เจาะนะครับ หรือการกรีดตัดนะครับ ใช้งานเป็นการ เปิดแพ็กเกจหรือว่าตัดอะไรก็ตามนะครับ แล้วตัวทรงของมีดเองเนี่ยจะเป็นทรงมีดที่มีความแหลมนะครับ อาจจะใช้เป็นอาวุธใช้งานได้ด้วยนะครับ ความยาวของใบเมื่อลองวัดคร่าวๆดูอยู่ที่ราวๆ สองจุดหก นิ้วนะครับ หรือประมาณ หกจุดห้า เซนติเมตร ใบมีดเป็นมีดปลายแหลมขึ้นคมเจียใบแบบ hollow grind นะครับ มีความเว้าที่คมทำให้คมเฉียบบาง แล้วก็ทำให้ตัดสไลด์ได้ดี ส่วนการออกแบบคมจะเป็น Combo Edge คือส่วนด้านหน้าจะเป็น plain เรียบสำหรับใช้งานตัดปอกทั่วไป ด้านในใกล้กับตัวกาดนี้จะเป็นแบบ serrated หรือว่าเป็นฟันหยักนะครับ บางคนเรียกฟันเลื่อย ซึ่งตรงนี้จะออกแบบมาสำหรับตัดเชือกไฟเบอร์สายยางหรืออะไรเหนียวๆได้สะดวกขึ้นนะครับ มันจะออกแรงบาดแรงฉุดเข้าไปในวัสดุได้ดีขึ้นนะครับ แต่แผลตัดจะไม่เรียบ บางคนเข้าใจผิดว่าอันนี้เป็นมีดที่เอาไว้บาดให้มันแผลแผลเวอะหวะให้มันผิวไม่เรียบจริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นมีดที่ไว้ใช้งานตัดวัสดุที่เหนียวอย่างเช่นผ้ายีนส์ผ้าใบ เชือกสายยางเถาวัลย์หรือว่าสายไฟอะไรแบบนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช้งานทั่วไป ส่วนของผิวก็เป็น satin finish นะครับ แล้วก็วัสดุน่าจะเป็น High Carbon Stainless Steel สี่สองศูนย์ เอช ซี นะครับ นี่คือมีดอยู่ฝั่งนี้ที่เป็นโลโก้ Leatherman Wingman ส่วนอีกฝั่งนึงน่าจะเป็นกรรไกรนะครับ ซึ่งน่าจะมีขนาดใหญ่พอสมควรเลย วิธีเปิดก็คือใช้นิ้วนะครับ ดันตรงนี้ออกมานะครับ เราจะเจอกับกรรไกร ซึ่งตัวกรรไกรเองเขาจะมีตัวล็อกนะครับ ซึ่งเป็น liner lock นะ ต้องดันให้สุดนะครับ ไม่นั้นมันจะไม่ล็อกนะครับอ่ะพอดันสุดปุ๊บตัวกรรไกรก็จะถูก deploy หรือว่าอ้าออกนะครับ เราสามารถจะจับแบบนี้แล้วก็ใช้นิ้ว control นะครับ ด้วยการแงบๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นการใช้งานด้วยการจับหัวทิ่มลงแบบนี้แล้วใช้นิ้วชี้ control ก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่ผู้ใช้งานเลยว่าอยากจะใช้งานกรรไกรหรือว่าใช้งานเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้แบบไหนยังไงบ้างนะครับ ก็เลือกเอาได้เลย จับแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะจับแบบนี้ก็ได้นะครับ ถนัดหมดเลยทั้งคนถนัดซ้ายและขวา กรรไกรก็ใหญ่อยู่นะ ใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือใหญ่กว่า Curl นะครับ Curl กรรไกรเขาเล็กมาก ตัวนี้กรรไกรก็คมมากด้วยนะครับ ใช้ตัดขนจมูก เล็มขนคิ้วนะครับ งาน craft ตัดได้ตัดอะไรเงี้ย ตัดผ้าตัดอะไรตัดได้เลยนะครับ ตามนี้เลย เวลาเก็บก็กด liner lock ให้จมลงไปนะครับ แล้วพับกรรไกรกลับเข้ามาในลักษณะนี้นะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้ด้านนอกเนาะ คราวนี้เราลองดูด้านในบ้างก็คือกางคีมออกมานะครับ แบบนี้ แล้วปล่อยนะครับ ตัวนี้จะพิเศษกว่า Leatherman หลาย ๆ รุ่นตรงที่เขาจะมี Spring Load ด้วยนะครับ ซึ่งช่วยกางอย่างรุ่น Sidekick นะครับเขาก็จะเป็นมี Spring Load แบบนี้เหมือนกัน แต่ตัวนั้นจะไม่มีกรรไกรจะเป็นเลื่อยแทนนะครับ ผมจะมีเทียบให้ดูท้ายคลิปแล้วกันถ้าผมไม่ลืมนะ กางออกมาคีมเขาก็จะมี spring load นะครับ คือมันจะช่วยกางคีมให้เวลาเราใช้งานก็ออกแรงบีบหรือออกแรงดึงนะครับ เข้ามาหาแค่นี้นะครับ ซึ่งบางคนชอบนะ มีสปริงนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าไม่ใช่ประเด็น มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้แบบหนีบหนีบทำอะไรแบบเนี้ย ปลายของคีมหรือ pliers ก็จะเป็นแบบ needle point pliers ก็คือคีมปากแหลมแหลมเข็มนะครับ แต่คนไทยจะนิยมเรียกว่าปากจิ้งจก เพราะว่าจิ้งจกมันตัวเล็กนะครับ ถ้าคีมปากป้านๆกว่านี้ก็จะเรียกว่าคีมปากจระเข้ แล้วใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นปากนกแก้ว คอม้า คอบราอะไรแบบนี้ แต่ตัวนี้คือปากจิ้งจก ปลายที่เรียวเล็กเนี่ยทำให้เข้าไปในพื้นที่ที่เล็กนะครับได้สะดวก อย่างเช่นซอกซอนเข้าไปในซอกหนีบอะไรออกมานะครับ มีฟันละเอียดอยู่ด้านหน้าแล้วก็ฟันหยาบ แล้วพร้อมกับช่องโค้งที่เอาไว้หนีบบิดแล้วก็ล็อกอะไรต่างๆ ส่วนตรงข้างในตรงนี้จะเป็นตัวตัดลวดนะครับ มีสอง section ด้วยกัน โดย section แรกบริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนตัดลวดธรรมดา แล้วก็ส่วนที่เป็นข้างในนะครับ จะเป็นส่วนที่ใช้ตัดลวดละเอียดนะครับ ถ้าผมลองหาอะไรชี้ให้ดูนะ ตรงนี้จะเป็นตัดลวดธรรมดานะครับสองฝั่งเลย ส่วนข้างในตรงนี้จะเป็นตัดลวดละเอียด เวลาจะตัดก็แบบนี้นะครับ นี่คือตัดลวดที่มีความใหญ่ความแข็งนะครับ ตัดยาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัดลวดธรรมดาอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค เข้าใจเนาะ ส่วนของด้ามตรงนี้ก็จะเป็นด้ามแบบสเตนเลสพับนะครับ ใช้เป็น stamp receiver ก็คือเป็นตัวโครงสร้างพับเข้าไป โดยจะมีเครื่องมือซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะครับ ไม่เหมือนกันกับบางรุ่นที่เปิดเครื่องมือด้วยมือเดียวจากข้างนอกได้เลย เปิดคีมปิดคีมได้ด้วยมือเดียวทั้งหมดนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมืออยู่ภายใน แล้วก็ด้ามเขาจะไม่มีสเกลอะไร แต่สามารถที่จะจับบีบออกแรงได้ดี แล้วตัวด้ามคีมเองมันจะโค้งนิดๆนะครับ เวลาจับก็จะรู้สึกว่ามันไหนด้านหน้าไหนด้านหลังเราก็จะรู้ได้ได้ได้สะดวกนะครับ เรามาดูที่อุปกรณ์ก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นคลิปตรงนี้นะ เราลองใช้นิ้วยกขึ้นมานะครับ เราจะเจอกับอะไรบ้างมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดพัสดุนะครับ package package opening นะครับ นี่ตรงนี้นะ จะเป็นลักษณะเหมือนตะขอโค้งๆนะครับ ตรงปลายเนี่ยจะมีความเอียงแล้วคมอยู่นะครับ สามารถใช้สกิดเกี่ยวนะครับ ใช้กระตุกตัดพวกสายเบ็ดสายเอ็นได้นะ คมนะครับ อันนี้เป็นลักษณะตะขอตรงนี้นะครับ เวลากางก็มันก็จะดันล็อกนะครับสุดนะครับ ถัดมาอีกตรงกลางตรงนี้จะเป็นตะไบนะครับ เป็นไฟล์ตะไบพร้อมกับไม้บรรทัด ซึ่งเขาก็จะมีบอกเป็นสเกลนะครับ หน่วยนิ้วด้านบน หน่วยเซนติเมตรด้านล่าง เป็นไม้บรรทัดขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ปลายของตัวตะไบนี้ยังเป็น flat head สามารถใช้ขันอะไรได้ด้วยนะครับ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นตะไบแบบหยาบๆนะครับ ถัดมาอีกนะครับ อันที่สามตรงนี้จะเป็น can opener ตัวเปิดกระป๋องนะครับ โดยบริเวณด้านล่างตรงนี้จะเป็นตัวเปิดจุกนะครับฝาโซดานะครับ แล้วก็ปลายตรงนี้จะคม สามารถใช้งัดเจาะกระป๋องนะครับ เปิดอาหารกระป๋องได้ ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีช่องเป็นช่องตัว V แบบนี้นะครับ สามารถจะใช้ปลอกสายไฟนะครับ ริดปลอกสายไฟแล้วรูดสายไฟได้นะครับ เป็น ทรี in วัน ในชิ้นเดียวกันเลยนะ นี่ก็เป็นฝั่งอุปกรณ์ด้านนี้นะครับ บางคนถามว่าใช้งานได้จริงไหมพี่ จริง ใช้งานได้จริงนะครับ ผมใช้อยู่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ มาดูกัน ด้านนี้จะเป็น screwdriver สอง หัวนะครับ มี Phillips หัว พี หนึ่ง มั้งนะครับ หนึ่ง อัน แล้วก็ flat head ใหญ่อีก หนึ่ง อันนะครับ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เวลาใช้งานก็มี spring load ช่วยกางสะดวกดีนะ ตัวนี้ถ้าใคร ใช้กรรไกรเป็นหลักนะครับ แล้วใช้มีดเป็นหลักไม่มีเลื่อยตัวนี้ก็เหมาะนะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบเลื่อยนะครับ แล้วไม่ค่อยได้ใช้กรรไกรก็ไป Sidekick ได้เลย เดี๋ยวผมหยิบ Sidekick ให้ดูคล้ายกันเลยนะครับ นี่คือ Wingman นะครับ อันนี้คือ Sidekick ก็มี spring load เหมือนกันนะครับ กางเองเหมือนกัน หน้าตาโคตรคล้ายกันเลย พี่กับน้องออกมาพร้อมกันเลยนะครับ นี่ Sidekick รีวิวไปแล้วนะครับ ไปดูแยกได้ ตัวนี้จะมีเลื่อยนะครับ ในขณะที่ Wingman เขาไม่มีเลื่อยเขาจะเป็นกรรไกรแทน ส่วนใบมีดนะครับ หลักของ Sidekick เขาจะเป็น plain ตัวนี้จะเป็น combo นะครับ มีตัดอะไรด้วย ส่วนอันอื่นก็จะคล้ายๆกัน มี flat head มี Phillips มีอะไรแบบนี้เหมือนกัน ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ หน้าตาก็แฝดกันเลยแหละนะ เพียงแต่ว่าถ้าใครเน้นกรรไกรกับตะไบก็ไป Wingman ใครเน้นเลื่อยนะครับ ไม่เน้นกรรไกรนะ ก็ไป Sidekick นะครับ Assist Opening เหมือนกัน ราคาเจ้า Wingman นี้ก็ สองพันห้าร้อยแปดสิบ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Leatherman และ Multi Tool และ Sharp ได้เลย ขอบคุณร้าน Thailand Outdoor ที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนให้มีรีวิวนี้ แล้วเจอกันใหม่episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดี ขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.